เขามีน้ำแร่
สวัสดีจ้าวันนี้กาสีพาทุกคนมา เอาน้ำแร่นะคะเป็นน้ำแร่ของอบตเนาะน้ำฟรีน้ำฟรี
ฟรีฟรี ฟรี
ใครก็ซื้ออยู่ดอก เพราะว่ามีถังอยู่นะสักสองสามถังน่ะนะก็เลยว่าสิแวะมาเอาน้ำแร่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อฮอดแล้วพี่น้อง มาเอาน้ำแร่ จุดบริการน้ำดื่มไอ้ยา เสาร์อาทิตย์เขาเปิดอยู่บ่ เสาร์อาทิตย์เขาเปิดอยู่บ่ ป๊าดคือน้ำแห้งแท้บัดนี้ ป๊าด
เนี่ย เมื่ออยู่ตรงนี้ ไม่เปิดเอาหนังนี่ก็ได้
อืม
เปิดเอาหนังมาใส่ของ
เป็นจุดบริการน้ำดื่มของอบตนะคะ
เป็นหมอต้ม
อ่ะมันเป็นหมอกองด้วยล่ะ มันเป็นหมอกอง จอดรถอยู่นี่ละค่ะพี่น้อง จอดรถอยู่นี่ละแล้วก็ถ้าพอใหญ่ติงแล้วกรอกน้ำก่อนหน่อยหนึ่งนะเห็นบ่หมองแท่งสูงๆนี่คือมัน เป็นแท่งน้ำสำหรับกรองนะคะ นี่ กรองนี่เลย ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเออมาเอาน้ำแร่มากินจังซี่นะก็ได้อยากมาลองเบิ่งจังซี่นะพอดีมีถังอยู่หลายถัง มีอยู่สองสามถังเนี่ยล่ะพี่น้องจะแม่นซื้อเขาก็บ่กี่บาทดอก แต่ว่าอยากมาซื้อๆพอดีเป็นทางผ่านนะไปธุระมา เด้อพี่น้องเป็นแผง เต็มล่ะ ไปยกขา มันเป็นน้ำบาดาลเด้อพี่น้อง อุ้ยน้ำแบบแห้ง แห้งมาก น้ำแบบแห้ง แห้งเนาะน้ำมันแห้งเนาะ ว่าวะ เออ หูมองแล้วบัดนี้ ทั้งเขาเขาก็มีทั้งเขาก็ใส่กันตัว
ล่าง
เออ เขาต้องซื้อทั้งแบบ200 ลิตรแล้วล่ะ
ทั้งอยู่บ้านนี้
กินได้เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ ทั้งแบบ200 ลิตรอะนะเออ ซ้ำนี่ละพี่น้องพามาเบิ่งซื่อๆว่าอันหมองเติมน้ำจุดบริการน้ำดื่ม น้ำฟรีมากินน้ำแร่น้ำฟรีอะนะ แต่เวลาเมื่อล่ะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวมันเป็นของน้ำเห็นบ่ หม้องนี้เป็นแนวกรองเป็นห้องกรอง เป็นน้ำบาดาล แต่ว่าเพิ่นกรอง ใครก็ซื้อเขาอยู่ดอก ถ้าผู้ใดมีถังเป็น10ถังก็โอเค มากรอกน้ำกินอยู่นี่ก็ ประหยัดเงินไปได้หลายบาทอยู่แล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ numfon ก็ลาไปก่อนเด้อนี่สิเมื่อบ้านแล้ว บ่จะติงแล้วค่ะ ไปขึ้นรถล่ะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า